ครับผม สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับอ้วนดั้มซิ่ง วันนี้เรามาซื้อ ปลายท่อให้เสี่ยจวด ปลายท่อ20 นิ้วครับ อยู่ร้านสอสันอะไรแต่ง สอสันอะไรแต่ง10 ล้อครับ ใครจำรถคันนี้ได้บ้าง คันนี้คือรถคันไหนผมก็ยังจำไม่ได้ <laughs> เอาง่ายคันนี้ก็คือคันที่โดนไฟไหม้ครับ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ รายละเอียดยังเหมือนเดิมยังแจ่มเหมือนเดิมครับ อันนี้ สวยจริงครับ ทำขึ้นมาใหม่ก็ยังสวยเหมือนเดิม เสี่ยสรรบอกว่าเปลี่ยนใหม่หมดเลย หัวก็เปลี่ยน หัวนี่ก็เปลี่ยน แล้วก็ ไม่ได้เปลี่ยนเฉพาะเครื่องกับคัสซีครับ พวกช่วงล่างน่าจะเป็นช่วงล่างเดิม แล้วก็พวกชุดสายไฟเครื่องครับน่าจะได้เปลี่ยนออก นี้น่าจะเป็นหัวเก่านอกมาใช้หัวเก่านอกมา ยกหัวเก่านอกใส่เลย แล้วก็ทำสี น่ากลัวมากครับ ประสบการณ์ครั้งนี้สอนให้รู้เลย ยกนิ้วให้สอสันอะไรแต่ง10 ล้อ ทีมงานเดียวกันกับพี่อดุลที่ไปงาน meeting ที่บุรีรัมย์ โอ้ปลายท่อ อ๋อ แค่เดินมาไว้ครับยังไม่ต่อท่อมา แค่ สุกใส่ไว้เฉยๆดู เชื่อมอย่างนี้เลย แนบกระบะไว้เลยครับ ก็ แกบอกว่าเหลืออย่างเดียวเหลือทำระบบเครื่องเสียง แล้วกระบะนี่เปลี่ยนป่าวะ กระบะน่าจะได้เปลี่ยนนะไม่น่าจะไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่าน่าจะใช้กระบะเดิม หรือยังไงก็ไม่รู้หรือว่าทำเป็นรูปแบบใหม่ก็ยังไม่รู้ แต่กว้างมากครับกระบะคันนี้ โอ้โห ท่อแฟต3แล้วก็มีท่อไอเสียนี่8 นิ้วเรียง6สวยจัดพี่น้องเอ้ย อ๋อ ข้างล่างต่อท่อไว้นี่ไง เป็นท่อหลอกอะไรยังไงเนี่ย ทำไมมันสับสน อ๋อ ท่อที่ใช้จริงๆคือท่อนี้ครับ ท่อขึ้นข้างหัวเก๋ง อันนี้ก็ท่อหลอกอีกเหมือนเดิม ใช้หลอกเหมือนเดิม ใส่เท่เพื่อความสวยงาม สวัสดี เจ้ามาจากไส <laughs> สวยงามมากครับ สวยงามมาก ตอนนั้นที่ช่างเอี่ยวมารีวิวที่มาถ่ายทำตอนที่ รถไฟไหม้อ่ะ ตอนนี้ก็ทำขึ้นเป็นรูปร่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขับขี่ได้แล้ว ก็เสี่ยสรรบอกเหลือเฉพาะอะไรว่าทำ เครื่องเสียงระบบเสียงยังไม่ทำ หมดเยอะครับ ระบบเสียง นี่ร้านเสี่ยสรรก็จะเป็น ทำคอกรถ แล้วก็อะไรแต่ง10 ล้อทุกชนิด เลย ไฟพึบพับพึบพับหัวกงหัวเกียร์มีหมดครับ หลอดไฟแต่งครับ สวยมาก อุปกรณ์แต่งรถบรรทุกครบวงจรจริงๆครับที่นี่ นมพวงมาลัยก็มี อยากได้แบบไหนครับ มีแม้กระทั่งพรมปูล้อ เฮ้ย <laughs> ไม่ใช่พรมปูล้อพรมปูพื้น ไม่ใช่ปูล้อ อันนี้ก็เป็นฝาครอบน็อต ชนิด อะไรแต่งครบวงจรจริงๆ สวยมากครับทำขึ้นใหม่ ชอบกระบะเลยกระบะอยู่ใหญ่ สุดยอดมาก ครอบล้อก็เท่ด้วยครับ ส่วนของเรามีแต่สนิม แล้วก็ขี้โคลนครับไม่ล้างซะด้วยครับกลับรอบนี้กลับแบบดิบๆเลย แต่ว่าเวลาล้างไม่มีเลย เก็บของเตรียมของหาอะไรให้เสียท็อปครบก็เดินทางได้ดิ แต่ว่าอะไรก็อยู่หลังรถ เดี๋ยวต้องรอถามเสี่ยสรรว่าหมดไปเท่าไหร่กับรถคันนี้ น่าจะหมดเยอะครับ เพราะว่ารถไฟไหม้ทั้งคันเลย โอ้โหถ้าเป็นผมน้ำตาร่วงเลย อันนี้ดีที่ร้านอะไรแต่งของตัวเองหมด ร้านใหญ่มากร้านอะไรแต่งไม่ได้ทำให้นะ ส่วนมากจะเป็นซื้ออะไรแล้วไปทำเองที่นี่ ดูปลายท่อ ท่อเรียงเยอะ สนใจตัวไหนเข้ามาดูได้ครับ เส้น บางเลน กำแพงแสนนะ ร้านเสี่ยสรรถ้าสมมติเราออกจากบางเลนมา จะอยู่ซ้ายมือ ถ้า เรากลับมาจากกำแพงแสนมันจะอยู่ขวามือก่อนเข้าถึงนครปฐม ถนนเส้นนี้แหละ กำแพงแสนบางเลนนี่แหละ ก็ผมมาแวะ ชมก่อน ดูปลายท่อสนใจแบบไหนดูได้ครับ ทักได้มั้ยน่าจะเป็น เฟซเสี่ยสรรน่าจะเป็นนี่แหละ สอสันอะไรแต่งนี่แหละครับ ปลายท่อ เริ่ม อันนี้กี่นิ้วนี่25 นิ้วอันนี้25 นิ้วเนี่ย อันนี้เสี่ยสรรไป25 นิ้วครับ นี่ก็เครื่องยนต์ที่ใช้ปั่นไฟ เครื่องเสียง ตอนนี้ก็มาอยู่ในสภาพนี้ซะแล้ว นี่ ดูขนาดนี้นี่ยังไหม้เลยเนี่ยดูกระทะนี่กระทะ ที่โดนไฟไหม้มา สาหัสมาก บุ้มบุ้มบุ้ม ใหญ่สุดๆพี่น้องเอ้ย มีตั้งแต่6 นิ้ว4 นิ้ว6 นิ้วขึ้นไป จนถึง25 นิ้วครับ ปลายท่อ ดูระบบเข้าข้องอเข้าอะไร สวยงามมากครับ ที่ร้านเสี่ยสรร ตอนนี้เสี่ยสรรก็ติดคุยธุระอยู่ครับ เดี๋ยวเราต้องเดินทางแล้ว เสี่ยสรรคุยธุระในห้องอยู่ คงจะไม่ได้ถามกันแล้ว รอนี่แหละ เดี๋ยวกลับมารีวิวอีกรอบหนึ่งครับ ก็จะเป็นรอบหน้าอีก 5 เดือน เดี๋ยวกลับคืนมาดูว่าเสี่ยสรรจะทำอะไรขึ้นไปอีก คันนี้ รอติดตามชมว่าจะทำอะไรต่อ จะโมแบบไหน ตีตู้เครื่องเสียงแบบไหนอีก เพราะว่าอันนี้คันนี้ก็น่าจะวิ่งอะไหล่ธรรมดาไปก่อน เอาไปขนอะไหล่แต่ง เพราะว่าแต่ก่อนมันจะเป็นรถตู้ทึบมั้งคันเนี้ย ทำเป็นรถตู้ทึบมา ทำได้อย่างนี้ ทำขึ้นมากลับคืนมาเป็นแบบเดิมก็แบบนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว ถ้าเป็นผมนะ โอ้โห ไม่รู้จะทำยังไงเลย ทรุดไปทั้งตัวเลย ไฟไหม้แบบนี้ซะด้วย เครื่องทรงเครื่องเสียงทำหมดไม่ใช่น้อย เครื่องเสียงน่าจะอยู่ล้านหนึ่งได้ปะคันเนี้ย เกือบจะล้านได้ปะ 500,000 600,000 เนี่ย ผมว่าน่าจะได้ทำเครื่องเสียงมา แล้วรวมรถอีกหมดเกือบล้านอะ จริง สิ่งที่หายไป เฉพาะหัวนี่ก็ 100,000 แล้ว ถ้ายกหัวใหม่ แสนกว่า 150,000 ได้มั้ง หมดเยอะแล้ว คนเราล้มก็ต้องลุกขึ้นสู้ครับ สุดยอดมากเลย ที่ยังกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ ก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ เพราะว่าผมต้องเดินทางต่อ เดี๋ยวมันจะมืดก่อน โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ